กับอีก 27 นาทีแล้วนะคะ ที่พริกไทยบอกไปเมื่อตอนต้นนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยพริกไทยมีสัมภาษณ์พิเศษด้วยนะคะสำหรับศิลปินหนุ่มน้อยคนนี้ ตอนนี้ขึ้น stream แล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ฟังสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ ที่ Sunshine พัทยานะคะอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พริกไทย
โอเค เอาแนะนำตัวเองหน่อยค่ะน้อง Kin ค่ะ
สวัสดีครับคินนะครับมาจากค่าย White Fox GMM Grammy ครับ
อือหือมาจาก GMM ด้วยนะคะ น้องคินวันนี้เนี่ย มาฝากซิงเกิลกับเราด้วยใช่ไหมคะซิงเกิลนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ใช่ครับวันนี้คินก็มาฝากซิงเกิลที่คินเพิ่งปล่อยไปนะครับชื่อเพลงว่าผิดกติกาครับ
อือหือ ผิดกติกานะคะมันมีที่มาที่ไปบ้างอะเพลงแบบฟังชื่อเพลงดูแปลกๆเนาะ
ก็ด้วยความที่คินก็เล่นกีฬาอยู่ด้วยนะครับคินก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นนักร้องแต่ว่าพอพูดถึงกีฬาก็จะพูดถึงกฎกติกาครับซึ่งบางทีเราก็มีอาจจะมีทำผิดกติกาบ้างเวลาเราแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอใน
ค่ะ อือฮึ อืม
part ของการใช้ชีวิตบางทีเรื่องของความรักเราก็จะมี
ค่ะ
ที่บ้างที่แบบเออเราไม่กล้าที่จะผิดกฎกติกาของความรักอะครับก็เลยเป็นที่มาของเพลงผิดกติกาครับ
อือฮึ แล้วเราต้องทำยังไงอะเราถึงแบบมีความรักแต่ว่าทำให้ผิดกติกาเราต้องทำยังไงอะคะ
บางทีเราอาจจะไปแอบชอบคนที่มีแฟนแล้วอาจจะเป็นมุมมองของ
ในเนื้อหาของเพลงนั้น อืม
คนที่แบบ แอบชอบคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ก็อยากที่จะผิดกติกาแต่ก็ไม่กล้าที่จะผิดครับ
อืมต้องห้ามใจล่ะต้องข่มใจล่ะไม่งั้นจะเป็นการผิดกติกาไปนะคะเดือดร้อนเดือดร้อนกันทุกฝ่ายเลยนะเอาจริงๆไม่เพียงแต่เฉพาะแค่เขาสองคนที่จะต้องมีปัญหากันเราด้วยที่จะต้องมีปัญหาผิดกติกาไปเลยนะคะแล้วเพลงนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
จังหวะของเพลงหรือว่าแนวเพลงเนี่ยมันเป็นแบบไหนคะน้องคิน
สำหรับเพลงผิดกติกานะครับก็จะเป็นแนวเพลง soul pop ครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นเพลงแบบว่าค่อนข้าง
ฟังสบายๆฟังง่ายๆนะคะ
ฟังสบายๆค่อนข้าง medium แล้วก็ฟังง่ายครับ
ค่ะแล้วเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเอ่ยนอกจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยจากตัวเองเลยเปล่าเขียนมาจากชีวิตของตัวเองเลยเปล่าน้องคิน
ก็เริ่มจากการที่ได้คุยกับทางทีมค่ายครับแล้วก็ได้คุยกับพี่ที่แต่งเพลงอะครับแล้วเราก็เหมือนคุยกันว่าเออพูดถึงนักกีฬาพูดถึงตัวคินอยากจะเล่าถึงอะไรยังไงก็ได้คำว่ากติกาขึ้นมาครับก็เขียนจากตัวคินเลยครับ
ค่ะ อือฮึ อืม หลายคนอยากทราบว่าอะน้องคินเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาอะไรคะไหนบอกหน่อย
อ๋อตอนนี้คินเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ครับ
อือฮึโอ้เป็นเด็กไอซ์ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพี่พริกไทยพี่พริกไทยจะบอกว่าเป็นเด็กไอซ์
เป็นเด็กไอซ์ครับ ใช่ครับเป็นเด็กไอซ์ครับ
<laughs> แต่เด็กไอซ์สมัยก่อนกับเด็กไอซ์สมัยนี้นี่คือมีความต่างกันนะจ๊ะเออแล้วใน MV นี่ก็คือปล่อยมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วครับ
พี่พริกไทยแอบไปดูคือเล่น MV เองด้วยจ้ะก็คือแบบไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าใน
ใช่ครับ
MV เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกีฬาในการเล่น Ice Skate ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือพริ้วมาก
ใช่ครับ ใช่ครับคินก็เอาไอซ์สเกตไปอยู่ใน
ค่ะ
MV ด้วยครับผม
เออสบายเลยเข้าทางเราล่ะนะคะทีนี้เนี่ยนักกีฬาไอซ์สเก็ตเนี่ยก็
ครับ <chuckles>
<tsk> ต้องฝึกฝนกันไม่ใช่น้อยๆอยู่เหมือนกันนะคะแล้วพอมาเป็นศิลปินนักร้องแล้วเนี่ยแบบไหนมันยากง่ายกว่ากันคะน้องคินซึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่เลย
ครับ ก็ที่จริงก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีความยากง่ายต่างกันครับสำหรับการเป็นศิลปินกับการเป็นนักร้องครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าการที่เราเป็นเล่นกีฬาครับเวลาเราแข่งกีฬาเราก็ต้องเก็บอารมณ์เราไม่ควรที่จะเอาอารมณ์มาทำให้รูปแบบเกมเสีย
อืม อา
เพราะว่าเราเล่นเป็นทีมก็เดี๋ยวเพื่อนจะแบบว่าเดือดร้อนครับแต่ว่าใน
ค่ะ
part ของนักร้องเราก็ต้องเอาอารมณ์ออกมาให้เยอะที่สุดคอยสื่อสารผ่านสายตาผ่านการเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนครับแต่สำหรับข้อที่คิดว่าเหมือนกันก็คือการที่เราต้องซ้อมสม่ำเสมอทั้งคู่ครับ
ค่ะ อือฮึทราบว่าพี่ไปอ่านสัมภาษณ์มาพี่แอมนี่ก็คือพี่แอมนี่คือเป็นแบบว่าโอ้โฮมือฉมังเลยนักแต่งเพลงมือฉมังเลยแล้วก็ได้แต่งเพลงให้กับศิลปินดังๆหลายๆคนด้วยนะคะทั้งป๊อปเอยอะไรเอยนะหลายคนเลยจริงๆนะคะพี่แอมบอกว่า
ครับ ครับผม
น้องนี่คือแบบตั้งใจทำงานมากแล้วคือแบบน้องโอเคคุยกันงานนั่นนี่แล้วก็วันที่มาอัดนี่คือพี่แอมบอกว่าโอ้โฮน้องทำการบ้านมาดีมากมีการทำการบ้านยังไงบ้างอะคะ ก่อนที่จะถึงวันอัดวันนั้น
ก็ สำหรับการที่เข้าห้องอัดเพลงผิดกติกานะครับก่อนที่คินจะเจอตอนที่คินได้ demo มาซ้อมอะไรเงี้ยนะครับคินก็มีเตรียมไป train กับครูหรือไม่ก็นั่งแบบอ่านเนื้อแล้วก็อ่านว่าทำความเข้าใจว่าเรารู้สึกยังไงกับเนื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะครับ
ค่ะอืมต้องตีความออกมาให้เข้าใจก่อนเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันต้องสื่อถึงอารมณ์ออกมาด้วยในเนื้อเพลงในเนื้อหานั้นๆใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ก่อนเข้าห้องอัดแล้วก็แชร์กับพี่แอมว่าเออที่ผมทำมามีตรงนี้ตรงนี้พี่เห็นตรงไหนไม่ต่างไหมต่างกันไหมอะไรกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แชร์ไอเดียกันครับแล้วก็ คุยกันเราจะได้เข้าใจอารมณ์เพลงมากขึ้นครับ
อืมสวัสดีพี่ต้อยด้วยพี่ต้อยบอกว่าน้องน่ารักค่ะเสียงดีก็สวัสดีพริกไทยด้วยสวัสดีด้วยนะคะพี่ต้อยนะคะนี่คนตามเยอะนะจ๊ะตอนนี้นี่คือแบบว่าทุกคนแบบว่าเออน้องคินน้องคินเราต้องรอตามดูอะไรอย่างงี้ด้วยความที่หนึ่งนักกีฬาด้วยล่ะสาวๆต้องแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบนักกีฬาใช่ไหมนักกีฬา
ขอบคุณครับ <laughs> จริงเหรอครับ <laughs>
ขวัญใจอะไรอย่างงี้แล้วแบบเออจริงแล้วแบบมาร้องเพลงมาปล่อยซิงเกิลอีกแบบว่า โอ้โฮคือครบเครื่องบอกเลยนะคะบอกเลยแล้วก็หลายคนฝากถามมาด้วยอันนี้นอกเรื่องเพลงนิดหนึ่งแบบว่าเออมีคนรู้ใจหรืออะไรอย่างงี้แล้วหรือยังเขาฝากถามมาค่ะ
โอ้โห ครับผม ก็ยังไม่มีครับตอนนี้คินก็ ร้องเพลงอย่างเดียวครับแต่ก็อยากจะลองผิดกติกาอยู่นะครับ
อาณจุดนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากร้องต้องให้ร้องแล้วล่ะเอออยากร้องต้องได้ร้องอะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยพร้อมไหมคะตอนนี้ได้ไหมเอ่ยให้ร้องสักแบบท่อนหนึ่งได้ไหมคะสำหรับเพลงผิดกติกา
ได้เลยครับ
อามาปรบมือค่ะพร้อมฟังนะคะ น้องคินค่ะกับซิงเกิลนี้ผิดกติกาค่ะ
อยากบอกว่าใจเราเป็นของเธอติดที่เธอนั้นเป็นของเขา คิดในใจแค่เบาเบาเพราะเธอไม่ใช่ของเราเรื่องที่เรานั้นต้องเข้าใจต่อให้ใจเราเป็นของเธอแต่แฟนเธอก็คือรักของเขา ท่องเอาไว้ต้องทนมาคิดถึงใจเข้าใจว่าชอบแค่ไหนก็คงต้องเก็บเอาไว้
อืมปรบมือรัวๆเลยค่ะหวานๆละมุนละมุน
ขอบคุณครับ
น่ารักจังเลย แล้วตอนนี้เนี่ยคือยังกลับมาเล่นกีฬาอยู่ไหมคะสำหรับฮอกกี้ที่คุณน้องได้เล่นอยู่พอมาแบบว่ามีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วอะได้กลับไปเล่นกีฬาอีกไหมคะ
ครับ ตอนนี้คินก็ยังเล่นกีฬาอยู่ด้วยครับก็ยังแบ่งเวลาซ้อมให้ไม่ชนกันอยู่ครับก็ยังคีปเอาไว้ครับ
อืม ซึ่งมันเป็นทั้งสองอย่างที่แบบต้องซ้อมหนักทั้งสองอย่างเลยนะพี่พริกไทยว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมสุดมากสุดมากยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ต้องคิดว่าต้อง แบ่งดีๆครับขอบคุณครับ
แต่งอะไรจ๊ะแต่งตัวเหรออ๋อไม่ใช่ <laughs> แต่งอะไร
หมายถึงแบ่งครับก็ต้องแบ่
อ๋อแบ่งเวลาดีๆได้ยินว่าแต่งอ๋อตายป้าก็แก่แล้วป้าหูไม่ค่อยดี <laughs> เออเก่งมากเป็นแบบเป็นศิลปินวัยรุ่นที่แบบมีความสามารถในหลายๆด้านแล้วก็แบบไม่ใช่แบบมีความสามารถร้องได้เล่นได้เฉยๆนะคือแบบสุดทางจริงๆต้องยอมรับเลยนะคะน้องๆศิลปินนะคะโอเคฝากผลงานกันหน่อยค่ะให้กับชาว
งเวลาดีๆครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ
Sunshine พัทยาตอนนี้ติดตามผลงานทางช่องทางไหนบ้างแล้วก็ฝากซิงเกิลนี้ให้กับชาวพัทยากันหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีชาว Sunshine พัทยาทุกคนนะครับคินนะครับก็อยากจะฝากเพลงผิดกติกาไว้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้รับชม MV นะครับก็สามารถรับชมได้ที่ YouTube Official White Music นะครับแล้วก็ฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มหรือว่าก็ขอเข้ามาได้ที่ Sunshine Radio เยอะๆนะครับ
ถูกต้อง
<laughs>
รู้เรื่องนะคะก็ติดตามกันได้เลยสำหรับน้องคินค่ะเชิญค่ะต่อค่ะ
ครับแล้วก็สามารถ ติดตามกันได้ครับ
ต่อไหมมีต่อไหมเมื่อกี้
ครับแล้วก็ติดตาม กันได้นะครับที่ IG kinn_ts ครับก็อย่าลืมขอกันเข้ามาเยอะนะครับ
อืม อาก็ไม่ได้อวยยศนะจ๊ะก็แบบว่าเปิดไปแล้วก็แบบเออเพลงของใครอะไรยังไงเพราะว่าพริกไทยก็แบบว่ายังไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากไว้มารอฟังสัมภาษณ์วันนี้จากปากเจ้าตัวศิลปินดีกว่าอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้รู้จักตัวตนของน้องคินไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเพลงเต็มๆกันอีกครั้งนึงก็แล้วกันเผื่อคุณผู้ฟังคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังนะคะเดี๋ยวพริกไทยเปิดให้ฟังวันนี้ขอบคุณน้องคินมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะถ้าเกิดว่ามีซิงเกิลต่อไปหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวพี่พริกไทยกับชาวพัทยาจะติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดว่า
ครับผม ได้เลยครับ
นัดไหนได้ลงแข่งนะคะขอให้ทุกอย่าง
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ดำเนินไปได้ด้วยดีปังๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะน้องคิน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วมีโอกาสเจอกันที่สตูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะก็ได้รู้จักน้องคินไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกสั้นๆกันสักครู่นึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาฟังเพลงแบบเต็มๆนะสำหรับผิดกติกาจากน้องคินค่ะ